สวัสดีค่ะบินนะคะตอนนี้บินอยู่ที่โรงพยาบาลเมดพาร์คนะคะวันนี้เนี่ยบินจะมาปรึกษาคุณหมอเรื่องหุ่นค่ะเพราะว่าด้วยความเป็นนางสาวไทยเนี่ยหุ่นเราก็ต้องดีตลอดเวลาใช่ไหมคะซึ่งวันนี้นะคะบินมีโจทย์ให้คุณหมอว่าบินอยากมีซิกแพคค่ะดังนั้นคุณหมอจะช่วยบินยังไงนั้นเดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณบิน
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีตรงไหนที่อยากให้หมอช่วยดูแลเป็นพิเศษนะคะ
ตอนนี้บินอยากมีซิกแพคที่หน้าท้องมากค่ะเราช่วงเนี้ยค่ะเหมือนบินมีภารกิจนางงามแล้วไม่ค่อยได้ออกกำลังกายก็เลยอยากรู้ว่ามีตัวช่วยอันไหนที่จะช่วยหนูได้บ้างไหม
ทางโรงพยาบาลเราอะค่ะ มีเครื่องที่จะแนะนำคือ Emsculpt ค่ะ ตัวนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ที่สามารถสร้างกล้ามเนื้อไปพร้อมกับการกำจัดไขมันในคราวเดียวกันค่ะ
ไปค่ะอยากดูแล้วค่ะ
เครื่องนี้เลยค่ะ Emsculpt ที่จะให้น้องบินทำวันนี้ค่ะ เครื่องนี้เป็นเครื่องแรกและเครื่องเดียวของเทคโนโลยีนี้นะคะ ที่ผ่านการรับรองโดย USFDA เครื่องอื่นเนี่ยช่วงนี้จะมีเครื่องเลียนแบบมาค่อนข้างเยอะมาก ก็อาจจะต้องแบบ
อืม
ตรวจเช็คนิดนึงเนาะว่าเครื่องที่ใช้เนี่ยได้มาตรฐานจริงไหมหรือเป็นเครื่องแบบลอกเลียนแบบอะไรประมาณนี้ค่ะ
สกรีนนิดนึง อืม อ๋อแสดงว่าเครื่องนี้จะเป็นเครื่องเดียวในประเทศเลยใช่ไหมคะที่ได้รับการรองรับตามมาตรฐานแล้ว
ใช่ค่ะ ต้องเป็น Emsculpt ค่ะ
ว่าสร้างซิกแพคได้เหรอคะ
ใช่ค่ะ ในการทำ1ครั้งเนี่ยใช้เวลา 30 นาทีนะคะสามารถกระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อให้หดตัวเทียบเท่ากับการซิทอัพถึง
อืม
20,000 ครั้งเลยค่ะ
พูดถึงมันก็ไม่นานเลยนะคะแถมได้ผลที่แบบ
ใช่ค่ะ
สองซิทอัพ20,000ครั้งนี่ทั้งปีหนูยังซิทอัพไม่ถึงเลยนะคะพี่โบ
จริงค่ะหมอก็ว่าไม่ถึงเหมือนกันนะคะแล้วก็ระหว่างทำเนี่ยไม่เจ็บนะคะ
<laughs>
แล้วก็ไม่ต้องพักฟื้นค่ะ
โอ้
หลังทำไปประมาณสัก 1-2 วันน้องบินอาจจะรู้สึกแบบ เมื่อยๆเหมือนน้องบินไปซิทอัพเองจริงๆได้ด้วยค่ะ
อื้อหือแต่จริงๆเราก็ต้องออกกำลังกายไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ถ้าให้ได้ผลดี
จะพึ่งเครื่องอย่างเดียวไม่ได้
มากที่สุดเนี่ยหมอก็แนะนำว่าออกกำลังกายแล้วก็ควบคุมอาหารไปด้วยนะคะ จะเห็นผลลัพธ์ที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ
อ่า แล้วอย่างนี้ต้องใช้นานแค่ไหนคะเครื่องนี้ถึงจะเห็นผลหรือว่าเราต้องทำกี่ครั้งอะคะ
ก็โดยเฉลี่ยทั่วไปเนี่ยหมอจะแนะนำว่าให้ทำประมาณ 4-6 ครั้ง แต่ละครั้งเนี่ยเว้นห่างประมาณ 2-5 วันค่ะเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด
อืม เอะแต่ว่าบินก็เคยได้ยินมาว่ามันมีเครื่องกำจัดไขมันหลายแบบมากเลยแล้วเจ้าเครื่องเนี้ยค่ะมันต่างจากเครื่องอื่นยังไงคะพี่หมอ
ก็เครื่องนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่มีจุดเด่นก็คือ สามารถกระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อให้สร้างกล้ามเนื้อที่แข็งแรงหนาขึ้นมากเพิ่มจำนวนมากขึ้น โดยที่เครื่องอื่นยังทำไม่ได้ค่ะ
อืมแสดงว่าหมายความว่ามันก็จะดึงเหมือนดึงกล้ามเนื้อให้แบบใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ก็มีงานวิจัยรองรับว่าแบบกล้ามเนื้อหลังจากใช้เครื่องนี้มีทั้งการเพิ่มขนาดแล้วก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นนะคะน้องบินก็จะแบบมีรูปร่างเอวที่เล็กลงอีกค่ะ
อืม
ไขมันน้อยลงแล้วก็กล้ามเนื้อเนี่ย firm มากขึ้นที่ว่าของน้องบินเนี่ยคงเห็นซิกแพคได้ชัดเจนมากเลยค่ะ
นี่หุ่นหนูจะโป๊ะอะไรล่ะคะ <laughs> แล้วอย่างงี้ตัวนี้มีผลข้างเคียงไหมคะพี่หมอ
ใช่ค่ะ เทคโนโลยีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ใช้ของเครื่องนี้มีใช้มานานแล้วก็ปลอดภัยค่ะ รวมทั้งเครื่องนี้มีงานวิจัยรองรับรับรองโดย US FDA คืออย.ประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็อย.
อืม
ไทยค่ะ ก็มั่นใจได้ว่ามีประสิทธิภาพและปลอดภัยค่ะ
เริ่มอยากลองแล้วค่ะ
ได้งั้น
หนูอยากมีซิกแพคก่อนไปนางสาวไทยแล้วค่ะ
โอ้จากที่สวยอยู่แล้วจะยิ่งแบบเป๊ะปังมากกว่านี้นะคะค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะพร้อมนะคะงั้นเดี๋ยวหมอขอเริ่มเลยนะคะเดี๋ยวจะค่อยๆเพิ่มพลังงานทีละนิดนะคะช่วงแรกจะรู้สึกสั่นๆนะคะ เป็นยังไงบ้างคะโอเคนะคะ
โอเคค่ะไม่เจ็บเลยอะค่ะ
ค่ะ
ตอนแรกนึกว่ามันจะแบบว่าเจ็บ
ใช่เครื่องนี้ไม่เจ็บเลยนะคะแต่ว่าถ้ารู้สึกมากเกินไปหมอสามารถปรับพลังงานลดลงให้ได้ค่ะเอาแค่ที่คุณบินสบายแบบ ไม่เจ็บมากเกินไปค่ะ การทำงานของเครื่องนี้จะแบ่งเป็น3เฟสนะคะตอนนี้จะเป็นช่วง warm up ค่ะเหมือนเรา warm up สำหรับก่อนออกกำลังกายนะคะ
ค่ะสำหรับความรู้สึกหลังทำนะคะก็ต้องบอกว่ามันสบายอะค่ะเพราะว่าตะกี้ที่บินเข้าไปก็คือใช้เวลาแค่30นาทีแล้วก็ระหว่างที่ทำเนี่ยก็จะมีการกระตุ้นกล้ามเนื้อใช่ไหมคะก็ไม่เจ็บเลยค่ะแค่เรารู้สึกว่ามันสั่นๆเนาะแล้วก็ระหว่างทำเนี่ยบินก็เล่นมือถือไปด้วยค่ะทำให้เวลาผ่านไปเร็วมากแล้วที่สำคัญเจ้าเครื่องนี้ก็ได้รับการยืนยันจากคุณหมอแล้วด้วยว่าปลอดภัยแน่นอนบินก็เลยมั่นใจแล้วก็คงกลับมาทำบ่อยๆแน่นอนเพราะว่าในช่วงเวลาที่เราไม่มีเวลาไปออกกำลังกายจริงๆเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ช่วย maintain หุ่นของเราได้และที่สำคัญนะคะก็ต้องขอขอบคุณคลินิกสกินของโรงพยาบาลเมดพาร์คค่ะที่มีคุณหมอนะคะที่ช่วยดูแลหุ่นบินได้อย่างครบครันจริงๆค่ะแล้วครั้งหน้านั้นมิ้นจะทำอะไรติดตามชมกันนะคะ